ส่วนในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลนะคะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็โฆษกพรรคเพื่อไทยก็ตรวจประสิทธิภาพการทำงานของอุโมงค์รับน้ำพระราม 9 ก็พบว่าการทำงานก็คืบหน้าไปได้เพียง 30-40% เท่านั้น เพราะว่ามีปัญหาเดิมที่กทมยังไม่ได้แก้ไข นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยนายจิรายุห่วงทรัพย์ รองโฆษกพรรคเพื่อไทย และนายวิรัตมีนชัยนันท์สกเขตมีนบุรี เดินทางตรวจดูประสิทธิภาพการทำงานของอุโมงค์รับน้ำพระราม 9 ซึ่งรับน้ำจากฝั่งตะวันออก โดยมีเจ้าหน้าที่สำนักการระบายน้ำของกรุงเทพมหานครทำการชี้แจง นายพร้อมพงษ์กล่าวว่าจากการตรวจสอบในวันนี้ อุโมงค์ยักษ์พระราม 9 สามารถใช้งานได้จริงเพียง 30-40% เท่านั้น เนื่องจากปัญหาเดิมยังไม่ได้รับการแก้ไข โดยเฉพาะบริเวณประตูระบายน้ำบางชัน ที่จะปล่อยน้ำลงสู่คลองแสนแสบ และประตูระบายน้ำมีนบุรี ที่รับน้ำจากคลอง 7 ถึงคลอง 13 ซึ่งทั้งสองจุดเป็นเส้นทางน้ำที่จะไหลเข้าสู่อุโมงค์ยักษ์ แต่มีลักษณะเป็นคอขวด ยากต่อการไหลของน้ำทำให้อุโมงค์ยักษ์ทำงานได้ไม่เต็มที่ ขณะเดียวกันค่ะทางกรุงเทพมหานครก็ไม่ได้ของงบประมาณในการแก้ไขตามแผนบริหารจัดการน้ำส่วนปัญหาอีกจุดหนึ่งคือบริเวณคลองลาดพร้าวที่ได้มีการดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำแล้ว จึงไม่มีปัญหาแต่อย่างใด
ก็ยังมีการติดปัญหาซึ่ง สอบถามไปยังสกคือท่านวิรัตมีชัยนันท์บอกว่าตรงนี้ในงบเนี่ยทางกทมไม่ได้ขอไว้ ก็ยังมีเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องหาทางที่จะแก้ปัญหาว่าจะส่งน้ำอย่างไร ให้เข้ามายังอุโมงค์ยักษ์ที่พระราม 9ให้ได้เพื่อจะระบายน้ำไปลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเชื่อว่าถ้ามีการระบายน้ำ จากเจ้าหน้าที่ได้บอกว่าตรงนี้ระบายน้ำได้ส่วนหนึ่งคือ 100% เนี่ยน่าจะได้ประมาณแค่ 30-40% แค่นั้นเอง ถ้าระบายได้ 100% นะครับ 60 คิวต่อวินาทีเนี่ย ก็จะแก้ปัญหาน้ำท่วมในฝั่งตะวันออกได้เลย
นายพร้อมพงษ์กล่าวด้วยว่าพรรคเพื่อไทยยังคงเดินหน้าตรวจสอบเรื่องการทุจริตสร้างอุโมงค์ยักษ์ของกทมที่กำลังดำเนินการตั้งคณะกรรมการสอบสวนในขณะนี้ โดยในวันพรุ่งนี้เวลา 10 นาฬิกาจะเดินทางไปยื่นหนังสือต่อหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เพื่อขอข้อมูลเกี่ยวกับการตรวจสอบ ก่อนนำเรื่องเข้าสู่คณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ สภาผู้แทนราษฎรต่อไป อย่างไรก็ตามยืนยันว่าการดำเนินการตรวจสอบในเรื่องนี้ไม่ได้เป็นการปูทางสู่การเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่จะมีขึ้นในต้นปี 2556 แต่อย่างใด